ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งต้นทุเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะส่งต้นทุเรียนแคระอินโดหมอนทองแคระนะคะ ให้ลูกค้าจังหวัดกระบี่อยู่อำเภอเขาพนมนะคะ ลูกค้ามาคัดต้นไม้เองหน้าร้านนะคะ เมื่อวานนะคะ มาคัดเลือกต้นไม้เองเลย รอบนี้มาซื้อเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ก็คือจะมาคัดเลือกต้นไม้แล้วให้รถ ทางร้านไปส่งนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ ปลูกทุเรียนแคระอินโดหมอนทองแคระแบบไซส์เข่งเบอร์สี่เข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระนะคะ เข่งเบอร์สี่นะคะ ชุดนี้ที่ลูกค้าดูอยู่นะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนต้นใหม่เลยนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ แคระอินโดนะคะ เป็นทุเรียน ต้นเตี้ยนะคะ ผลโตผลดกนะคะ เป็นทุเรียนแคระของอ่า ประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ เข่งเบอร์สี่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ที่ดูอยู่อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองแคระเราก็จะติดป้ายสติกเกอร์ไปให้นะคะ แบบนี้นะคะทุเรียนหมอนทองแคระลูกค้า
ตุ้งละ ยัด ตุ้ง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 เรายัด
อ่าที่ ที่สั่งซื้อไปนะคะ เราก็จะติดป้ายชื่อให้แบบนี้นะคะ หมอนทองแคระ อ่า อีกชุด อีกชุดเป็นเข่งเบอร์สี่อันนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ เราก็จะติดอ่าป้ายไปให้แบบนี้นะคะแคระอินโดนะคะ เป็นป้ายที่ลูกค้าปลูกไปเป็นปีสองปีก็ไม่หมดนะคะ มีแคระอินโดฝั่งนี้เป็นหมอนทองแคระนะคะ เข่งเบอร์สี่นะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาคัดหน้าร้านนะคะ เห็นต้นพันธุ์แล้วถูกใจไซส์ไหนชุดไหนก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิป อ่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ การจะส่งแบบแพ็คลงกล่องนะคะ ส่งหมอกรงไปรษณีย์นะคะ รถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ หรือว่ารถหกล้อรถสิบล้อนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ การจะส่งมีหลายช่องทางจะส่งทุกวันเลยนะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านนะคะ เหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ ลูกค้าก็เดินทางมาคัดต้นไม้เองได้นะคะ add ไลน์เอา location จากน้องแอดมินได้เลยนะคะอ่ามาคัดเลือกต้นไม้แล้วให้อ่าทางร้านจะส่งให้นะคะ อันนี้ก็จำนวน ห้าสิบ กว่าเข่งนะคะอ่าเราจะส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะอ่าลูกค้าที่สนใจนะคะอ่าเดินทางมาคัดต้นไม้ให้ทางร้านเราจะส่งให้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเอารถมาบรรทุกเองหน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ตั้งอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่พังงาตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่อ่ ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านนะคะ มาได้ทุกวันวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เว้นวันอาทิตย์แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ หรือลูกค้าที่เดินทางมา จากภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ลูกค้ามาเลยเวลาก็สามารถโทรเข้ามา บอกน้องแอดมินไว้ได้นะคะ ทางร้านก็จะรอนะคะ เพราะว่าเลยเวลาแล้วทางร้านเราก็จะปิดร้านก็จะเหลือเฉพาะคนงานที่เฝ้าร้านอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่เดินทางมา จากจังหวัดที่จังหวัดไกลๆนะคะ มาถึงเลยเวลาก็สามารถโทรมาแจ้งได้นะคะ ก็จะมีคนรออยู่ที่ร้านเลยนะคะ วันนี้ก็จะส่งแบบอ่าแบบ แบบรถกระบะรั้วนะคะ อันนี้ลูกค้ามาคัดเลือกเองหน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากมาคัดมาคัดเลือกเองนะคะ มาบ่อยๆเลยนะคะ ของเจ๊ท่านจะมาคัดเลือกเรื่อยๆนะคะ ไปปลูกทีละห้าสิบหกสิบเข่งนะคะอ่าชุดนี้จะเป็นแคระอินโดต้นพันธุ์สวยมากนะคะแคระอินโด ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะแคระอินโดไม้เข่งสวยๆแบบนี้เอาไปวางไว้ได้นานสองปีนะคะ ติดลูกในเข่งได้เลยทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ เป็นทุเรียนจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ลูกค้าก็มาคัดเลือกได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยๆ เรามีหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เข่งเล็กเข่งใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะแบบถุงเล็กถุงใหญ่เราก็มีครบนะคะ ต้องการไซส์ไหนสายพันธุ์ไหนสอบถามเรียเพิ่มเติมได้ มีพันไม้ผลทุกชนิดนะคะ มีปุ๋ยมียาจำหน่ายนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยเลยนะคะถึงบ้านนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ต้องการไซส์นี้นะคะ ต้องการไซส์อื่นที่โตกว่านี้นะคะ หรือว่าเล็กกว่านี้ เราก็มีทุกไซส์นะคะ มีทั้งหมดทุกไซส์ให้เลือก ไซส์ติดดอกแล้วติดลูกแล้วเราก็มีนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ